สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวเนาะต้องบอกได้เลยว่าสุดเจ๋งมากๆนะฝีมือคนไทยไม่แพ้ชาติใดจริงๆนะนั่นก็คือรถตีดินหลายๆคนอ่าบางภาคอาจจะไม่รู้จักเนาะว่ารถตีดินเป็นยังไงนะรถตีดินเนี่ยก็จะเป็นเหมือนการรถที่อ่าจะปั่นดินนั่นแหละทุกคนทำให้หน้าดินมันเรียบแล้วก็ทำให้ดินมันเป็นผงแล้วก็เนื้อดินละเอียดขึ้นอะไรประมาณนั้นเพื่อที่จะง่ายในการเพาะปลูกต่างๆเนาะนั่นก็เป็นรถที่แบบต้องใช้คำว่าอ่ามาโมมา modify แล้วก็มาอ่าดัดแปลงเติมแต่งอะไรต่างๆนานาเนี่ยจนกลายเป็นรถแบบตีดินที่ดูเทพมากๆดูอลังมากๆนะทุกคนต้องบอกว่าอย่างนี้ทุกคนว่าในประเทศไทยเนี่ยมีค่ายดังๆเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอู่เก่งๆทั้งนั้นนะทุกคนที่สามารถ modify รถเนี่ยให้เหมาะสมตามการใช้งานแล้วก็ออกแบบนะรถประเภทแบบนี้เนี่ยเยอะมากๆผมว่ามองว่าคนไทยเนี่ยเก่งในเรื่องในเรื่องนี้มากๆนะในเรื่องยานยนต์อะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถแห่นี่ก็โอ้โหสุดนะในการออกแบบตกแต่งนู่นนั่นรูปลักษณ์นี่คือแบบโคตรเท่อะนะแล้วก็รถตีดินก็เหมือนกัน การออกแบบ modify ต่างๆเนี่ยสุดจัดเลยดูล้ำยุคล้ำสมัยมากๆดูเอาง่ายคือดูน่าซื้ออะทุกคนมันดูน่าซื้อมากๆนะและที่สำคัญไม่ใช่แบบแค่มันดูสวยอย่างเดียวนะแต่มันก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานด้วยแล้วก็สามารถที่จะ ใช้งานได้จริงด้วยเนาะโอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอขอบพระคุณช่องสิงหา Channel เช่นเคยเนาะแล้วก็ขออนุญาตนำคลิปนี้มา react เพื่อเป็นการเผยแพร่เพิ่มเติมเนาะสุดยอดผมเอาจริงๆนะทุกคนผมก็เพิ่งเห็นว่าอ่ามีรถประเภทแบบนี้เนาะส่วนใหญ่แล้วที่เห็นก็คือจะเป็นตัวพ่วงจากท้ายรถคูโบต้านะทุกคนเป็นตัวพ่วงเนาะจะมีเป็นระบบเฟืองด้วยระบบสายพานด้วยที่จะปั่นกงข้างหลังอ่ะให้มันปั่นดินมันพรวนดินขึ้นหรือว่าหรือว่าตีหน้าดินนะเนาะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะเห็นแบบนั้นแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีอ่าเป็นรถโดยเฉพาะแบบนี้เนาะซึ่งมันคล้ายๆรถเกี่ยวข้าวมากๆนะโอเคทุกคนอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าสามารถเปลี่ยนเป็นเฟืองของรถเกี่ยวข้าวได้หรือเปล่าเนาะโอ้โหไปดูกันเลยครับสุดจัดทุกคนเรื่องไอเดียเรื่องการตกแต่งสุดประเทศไทย
ในช่วงฤดูเพาะปลูกต้องมีการเตรียมหน้าดินก่อนการปลูกพืชเพราะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุ
โอ้โห ดูล้ำมากๆทุกคน
ช่วยดินมีโครงสร้างที่ดีขึ้น อากาศถ่ายเทได้ดี ระบายน้ำได้สะดวก ทั้งพืชไร่ ดินนา ดินปลูกข้าว รถตีดิน หรือรถปั่นดินกำลังได้รับความนิยมในหมู่เกษตรกร โดยเฉพาะสุดยอดช่างคนไทย ที่มีฝีมือในการสร้างเครื่องจักรมีมากมายหลากหลายค่าย ในวันนี้
จริง สุดจริงๆ
จะพาคุณไปดู ห้า สุดยอดรถตีดิน ฝีมือคนไทย รุ่นยอดนิยมที่สุดของประเทศไทย
ต้องบอกเลยว่าการเกษตรที่ประเทศไทยนี่ล้ำยุคล้ำสมัยมากๆนะทุกคนก็คือ อ่า มีแต่เทคโนโลยีที่แบบเยี่ยมๆทั้งนั้นเลยเนาะ
ไทยเจริญการช่าง รถตีดินจากไทยเจริญการช่าง มีเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ เช่น Hino พี หนึ่งหนึ่ง ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า เป็นระบบ Common Rail แปลง ใช้ปั๊มไดกินเบอร์ ยี่สิบสาม โรลเลอร์ล่าง สิบสอง ลูก โซ่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ ล้อนำ ยี่สิบ นิ้ว สเตอร์หลัง ยี่สิบเก้า นิ้ว โรตารี่กว้าง สาม เมตร ใบมีดตีดินแกนละ หก ใบ มี ยี่สิบสอง แกน เป็นแบบตู้แอร์เย็นฉ่ำ กว้างขวางนั่งสบาย
มีแอร์ด้วยนะทุกคน
ถังน้ำมันเชื้อเพลิงจุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลิตร กินน้ำมันไม่เกิน สาม ลิตรต่อไร่ สามารถสั่งสีได้ตามใจลูกค้า ราคาเริ่มต้น แบบไม่มีใบดันดินที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท ถ้ารุ่นท็อปสุดมีทุกอย่างก็ สอง ล้านบาทขึ้นไป สนใจติดต่อป๋าหน่วย ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ หก เก้า สาม สาม สอง ไทยเจริญการช่าง
นี่ใครอยากสั่งซื้อใครอยากจะซื้อรถเกี่ยวข้าวเอ้ยรถตีดินเนาะก็โทรได้นะทุกคน มันดูเท่มากๆนะทุกคน
สมพงษ์การช่าง เจ้าแห่งรถตีดินและรถเกี่ยวข้าว แห่งบางเลนนครปฐม เป็นงานออกแบบและการสร้างขึ้นมาเอง New Model สองพันยี่สิบสี่ Superior เอส พี ยี่สิบสี่ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้าน ถึง หนึ่งจุดเก้าล้านบาทแล้วแต่สเปคที่ลูกค้าเลือกเครื่องยนต์มี
โอ้โห มันเท่
สองแบบให้เลือก Hino พี
มากๆเลยทุกคน
หนึ่งหนึ่ง ซี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า และ Hino เจ โอ แปด ซี เทอร์โบดีเซล สองร้อยหกสิบ แรงม้า ระบบ Common Rail แบบเทอร์โบคู่ ใช้ปั๊มไดกินเบอร์ ยี่สิบสอง โครงสร้างสแตนเลสทั้งคัน แข็งแรงทนทาน พร้อมยางแท่นเครื่อง มีบันไดให้ด้วย ขึ้นลงง่าย โซ่ สี่สิบสาม ข้อ โรลเลอร์ สิบเอ็ด ลูก ด้านบน สอง ลูก สเตอร์หลังขนาด ยี่สิบเก้า นิ้ว โรตารี่ปั่นดินยาว สองจุดแปด เมตร ไปจนถึง สาม เมตร มีฝาครอบเพลามาให้ด้วย เพื่อความปลอดภัย ภายในติดเครื่องเสียง ระบบปรับอากาศกิจบอกสถานะต่างๆ
โอ้โห อย่างล้ำมาทุกคนข้างในสุดจริง
ทั้งวัดรอบ วัดบูสต์ อุณหภูมิ วัดไดชาร์จ สนใจติดต่อ สมพงษ์การช่าง สองห้าห้าเก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า แปด แปด สี่
เจ้านี้สุดจริงทุกคนข้างในอย่างล้ำเลยอย่างกับรถหรู
ไทยเสงยนต์ รถตีดินเทอร์โบคู่รุ่นใหม่ รุ่นเดี่ยวทรนง ห้าจุดศูนย์ ใหม่ ที่พัฒนายิ่งกว่าเดิม มีทั้งแบบ สี่ สูบ ห้า สูบ และ หก สูบ ติดเทอร์โบคู่แรงสะใจ แต่ประหยัดน้ำมันสุดๆ ที่กินน้ำมันเพียง สองจุดห้า ลิตรต่อไร่ คืนทุนเร็ว มีเงินเหลือต่อไร่มากขึ้น เครื่องยนต์ สี่ สูบ ใช้ของ Hino เจ โอ ห้า ซี รุ่น ห้า สูบตู้แอร์ เครื่องยนต์เทอร์โบคู่ Hino เจ โอ เจ็ด ซี แรงสะใจ สองร้อย แรงม้า แรงจัด ประหยัดน้ำมัน ทำงานไว สี่ถึงห้า ไร่ต่อชั่วโมง ช่วงล่าง สิบ เอส ที เพลาใหญ่ โรลเลอร์ สิบสอง ลูก กระจายแรงได้ดี ทนทานนานปี เป็นแบบตู้แอร์เย็นฉ่ำ กว้างขวางนั่งสบาย โซ่แทร็ก สี่สิบสี่ ข้อ ใบแทร็กทรงสามเหลี่ยม ตะลุยหลวมได้ดียิ่งขึ้น ช่วงล่างสูง ลุยหลวมดีเยี่ยม เกียร์ปั่นโรตารี่ ห้า สปีด ความจุถังน้ำมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ลิตร โรตารี่กว้าง สองจุดห้า เมตรงานจบไว ตีดินได้เนียน ในรุ่น หก สูบรุ่นท็อปสุด ใช้เครื่องยนต์ Hino เจ โอ ไอ ติดตั้งเทอร์โบคู่แรงสะใจ ให้กำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้ากินน้ำมันเพียง
สุดจัด
สองจุดห้า ลิตรต่อไร่ ช่วงล่าง สิบสอง เอช ที ใหม่ โรตารี่กว้าง สองจุดแปด เมตร ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท แล้วแต่สเปคที่ลูกค้าเลือก ดาวเริ่มต้นได้ที่ สามแสนห้าหมื่น บาท สนใจรถตีดินไทยเสียงยนต์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ด
ทำไมการเกษตรที่ประเทศไทยมันดูง่ายแล้วก็ดูแบบ
พอเจริญพัฒนาคุณตุ้ย
สนุกกับการทำทำงานจริงๆครับทุกคน
เครื่องยนต์ Hino พี หนึ่ง หนึ่ง ซี ที ดี หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสาม สามร้อยยี่สิบ แรงม้า รุ่นเทอร์โบเดี่ยวใช้ของมิตซู รุ่นเทอร์โบคู่ใช้ของกาเร็ต ปั๊มไฮดรอลิกจากไดกิน เป็นแบบปั๊มคู่เบอร์ ยี่สิบสาม ใบตีดินชุดละ หก ใบ รวม ยี่สิบสอง ชุด ตีดินได้ละเอียด ช่วงล่าง สิบสอง เอส ที ทนทาน ไม่กลัวลม โซ่แทร็ก สี่สิบแปด ข้อ ไม่เกิดร่องลึก ไม่ทำให้ดินแน่น ทำงานได้รวดเร็ว ห้าถึงสิบ ไร่ต่อชั่วโมง ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เก้า สาม สาม หรืออีเมล กันตนัทสองสองศูนย์หก แอท จีเมล ดอท คอม รถตีดินเจ้าช้างไวไฟ เกษตรพัฒนา เครื่องยนต์ Hino พี หนึ่ง หนึ่ง ซี ที ดี หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งสาม สามร้อยยี่สิบ แรงม้าเทอร์โบ โรตารี่แบบ J-Type ความกว้าง สองจุดหก เมตร ใบมีดตีดิน หก ใบต่อชุด รวม สิบสาม ชุด ตีดินละเอียด เรียบเสมอ
โอ้
ไม่เป็นหลุม ปั๊มไฮดรอลิกแบบปั๊มคู่แรงดัน
โอ้โหตีแบบละเอียดเลยนะทุกคน
เจ็ดสิบห้าซีซีประสิทธิภาพสูง
ก็คือเอาง่ายๆก็คือ
นำเข้าจากต่างประเทศช่วงล่างแบบเคพีไอ
ปรับหน้าดินได้อะทุกคนปรับหน้าดินดีเลยแหละ
สิบสองเอสทีทนทาน ไม่กลัวลม โซ่แทร็ก สี่สิบแปด ข้อ ช่วยกระจายน้ำหนัก ลดแรงกดพื้น ไม่ทำให้ดินแน่น โรลเลอร์ สิบสอง ลูก บน สอง ลูกล่าง สิบ ลูก เส้นผ่านศูนย์กลางล้อนำ สิบแปด นิ้ว สมรรถนะในการทำงานสูงสุด ห้าถึงสิบ ไร่ต่อชั่วโมง เครื่องยนต์มีเลือกหลายแบบ เช่น Hino เจ โอ แปด ซี สองร้อยหกสิบ แรงม้า Hino เค สิบสาม ดี สามร้อยยี่สิบ แรงม้า อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สองถึงสี่ ลิตรต่อไร่ ความเร็วสูงสุด สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วงล่าง Isuzu Elf หรือเทียบเท่า มีออปชั่นให้เลือกเพิ่มคือ ห้องโดยสารตู้แอร์ และใบดันดินหน้า ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท สนใจติดต่อ เจ้าช้างไวไฟเกษตรพัฒนา ตามนี้ได้เลย
เนาะดูแบบทันสมัยแล้วก็ดูสบายมากๆการทำเกษตรกรที่ประเทศไทยนี่สุดจริงๆนะทุกคนโอ้โหทุกคนทำไมเกษตรกรที่ประเทศไทยเนี่ยดูแบบทันสมัยทำไมดูสบายจังเลยอ่ะทำไมดูแบบมีเทคโนโลยีมีแบบคือเอาง่ายๆทุกคนปุ๊บการทำนาหรือการทำอ่าไร่สำปะหลังมันสำปะหลังหรือว่าไร่อ้อยเนี่ยก็ใช้รถแทรกเตอร์หรือว่ารถคูโบต้าเนี่ยไถไถไถกันพรวนดินก็ใช้รถตีหน้าดินนะก็คือถ้าเกิดว่าในคนไหนที่มีงบหน่อยก็จะมีการแบบอ่าพ่นยาก็ใช้โดรนนะเมื่อก่อนเนี่ยจะเดินพ่นอย่างนี้นะแต่ก็แต่ก็บางเจ้านะทุกคนแต่ก็ดูแบบเฮ้ยไปไกลมากๆแล้วก็ดูทันสมัยมากขึ้นนะทุกคนสุดจริงๆนะเยี่ยมมากๆเลยแล้วก็รถอ่าตีหน้าดินเนี่ยสุดจัดต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะหลักๆเลยนะเอาง่ายๆนะทุกคนที่คนที่แบบจะมาซื้อเนี่ยมันดูมีความน่าสนใจอยู่ที่ว่าการตกแต่งภายนอกอ่ะมันดูมีความน่าสนใจมันมีความแบบเห็นแล้วมันอยากได้นึกออกไหมทุกคนคือเอารูปลักษณ์รูปร่างแต่ถ้าเกิดว่าทำแบบเป็นโครงแบบเออธรรมดามันก็ดูธรรมดานึกออกไหมมันก็ดูแบบเอ๊ะก็แค่รถตีหน้าดินทั่วๆไปที่ไหนก็มีแต่การตกแต่งการ modify การเพิ่มอ่าสแตนเลสบ้างหรือคาร์บอนบ้างหรืออะไรตกแต่งลวดลายเนี่ยมันเป็นการเพิ่มมูลค่าได้มากขึ้นนะทุกคนสุดจริงๆโอเคทุกคนสำหรับที่นี้ผมต้องขอตัวลาพี่ๆทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ